กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผมมาพ่อแม่พี่น้อง วันนี้จะเป็นเอ่อ แกงอ่อมพ่อแม่พี่น้องแกงอ่อมเนื้อเนื้อบ้านเฮา อืมนกเอียงเนาะ นกแกงอ่อมแกงแกงแกงอ่อมแก้มงัวพ่อแม่พี่น้อง อุ้ยต้อง ต้มเปื่อยๆแต่แต่แกงเปื่อยๆแต่แต่นะพ่อแม่พี่น้องถึงจะจะเปื่อยนะแก้มงัวนี่มันเหนียวขนาดนะพ่อแม่พี่น้อง ปอปอก็ปากหนามนะความเหนียวอู้เปื่อย ขามือ อ่อมใจดีด้วยพ่อแม่พี่น้อง ขมหอม อืม ใส่ดีลุงเด่นพ่อแม่พี่น้องขมหอมมาก ติดมันที่พ่อแม่พี่น้องอู้ตึงว่า หวานลำมันขนาด แดดจ้าขนาด ป้อแม่พี่น้อง หอมขนาดป้อแม่พี่น้อง หอมขมลำเหมาะ ยิ่งติ้น ยิ่งติ้นแดดติดมันนะป้อแม่พี่น้อง อู้ย ป้อแม่พี่น้อง ที่นี่ติดมันดีกว่า อืม แดดจ้าขนาดพ่อแม่พี่น้อง ท้องฟ้าขาวใส ซักผ้าตากกำเดียวแห้ง ป้อแม่พี่น้อง เสียงลูกนกกระจิบป้อแม่พี่น้อง เสียงลูกนกกระจิบ มีอยู่สองสามหางต้นนี่นะเฉพาะต้นนี่นะป้อแม่พี่น้อง เอ่อแหมหางหนึ่งใหญ่แล้วป้อแม่พี่น้องเนาะใหญ่แล้วขนเขินบินไปแล้วป้อแม่พี่น้องแต่เนี่ยเป็นหางที่สองตีมีลูกตามมา มีต้นมะม่วงหลายต้นป้อแม่พี่น้องมีหางนกแม่กุต้นนะเนาะ ก็จะฮ้องเสียงจิบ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 ดังน้อยเน้อเนาะป้อแม่พี่น้องเสียงนกธรรมชาติเน้อเนาะ สภาพอากาศวันนี้ก็คือแดดดีแดดเหมาะก็จะมีบางช่วงที่ ที่เมฆเขียวเมฆหยังมาเนาะป้อแม่พี่น้องแต่ส่วนมากก็จะแดดดี ซักผ้าเนี่ยอู้ยกำเดียวก็แห้งป้อแม่พี่น้องแดดเหมาะขนาดเนาะฆ่าเชื้อฆ่าหยังได้ดีขนาดแดดบรรยากาศไกลตรงไกลนาป้อแม่พี่น้องลมพัดเย็นๆเนาะ ก็โอเคครับผมเนาะป้อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็ล้ำป้อแม่พี่น้อง อ่อม อ่อมแก้มเนาะป้อแม่พี่น้องแก้มงัวเอาส่วนใดก็ได้เนาะป้อแม่พี่น้องอ่อม ก็ล้ำหมดเนาะป้อแม่พี่น้องอยู่ที่เฮาปรุงเนาะแล้วก็อยู่ที่คนชอบด้วยเนาะป้อแม่พี่น้อง แล้วแต่ท่านใดจะชอบโซนใดก็ก็อ่อมโซนนั่นเนาะ วันนี้ต้มก็ลองพอป้อแม่พี่น้องส่วนจิ้นแก้มถ้าต้มแกงบ่ได้เนี่ยเหนียวป้อแม่พี่น้องพอดีก็ลองแซมเปิลหม้อใหม่ด้วยเนาะป้อแม่พี่น้องเป็นหม้อแรงดันไฟฟ้าเนาะป้อแม่พี่น้องปกติเป็นหม้อแรงดันถ่านป้อแม่พี่น้องต้มใจถ่าน วันนี้ลองไฟฟ้าพอเป็นหม้อน้อยเนาะป้อแม่พี่น้องเปื่อยดีขนาดป้อแม่พี่น้อง แนะนำ เอ่อต้มให้เปื่อยก่อนเนาะป้อแม่พี่น้องแล้วก็แล้วก็ก่อนมาปรุงรสป้อแม่พี่น้องถ้าเราปรุงรสอย่างเสร็จสรรพคือหม้อแรงดันอุณหภูมิมันสูงป้อแม่พี่น้อง ออกมานี่จางหมดนะป้อแม่พี่น้องพริกเพิกโดนความร้อน รสชาติมีแต่กลิ่นป้อแม่พี่น้องจะจางหมดยิ่งขี้เพี้ยนี่นะเราเอาใส่ก่อนนี่นะป้อแม่พี่น้องอ่อมนี่นะ ถ้าเราเอาขี้เพี้ยใส่ก่อนเนี่ยโอ้ยบ่มีนะป้อแม่พี่น้องเปิดมานี่กินขี้เพี้ยกินรสบ่มีหยังสักอย่างป้อแม่พี่น้อง เอามาปรุงตอนหลังเด้อเนาะ ก็ใส่ขี้เพี้ยไปเนาะป้อแม่พี่น้อง ใส่ใส่ขี้เพี้ยใส่เลือดปู้ป้อแม่พี่น้อง แล้วก็ใส่ดีลุงเด่นเนาะป้อแม่พี่น้อง หอมขมลำเหมาะป้อแม่พี่น้อง มันขมบ่ได้ขมโดดมันขมหอมป้อแม่พี่น้องเนาะจะได้ก็ลองพอเน้อเนาะลำป้อแม่พี่น้องเนาะเมนูนี่ก็ง่ายๆเนาะไปย่างกาดปะลานจงลานจิ้นเนาะก็ซื้อเนาะป้อแม่พี่น้องเหมาะลำแนะนำเน้อเนาะป้อแม่พี่น้องวันนี้ก็ต้องขอตัวลำลาไปก่อนป้อแม่พี่น้องบรรยากาศโป้แดดถึงว่าดีเหมาะขนาดบ่นี่นะตากผ้าตากหยังจะยะหมูแดดเดียวจะยะอะหยังเอาหยังไปตากนะป้อแม่พี่น้องอู้ถึงว่าแดดดีแดดเหมาะขนาดเนาะป้อแม่พี่น้องเนาะคลิปนี้ต้องก็ต้องขอตัวลำลาป้อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะป้อแม่พี่น้องจะได้ก็ดูได้รักษาสุขภาพกันตัวเน้อเนาะเอ่อแห่งเดือนหน้าก็จะเป็นช่วงเปลี่ยนฤดูเน้อแล้วเนาะป้อแม่พี่น้องจากฝนก็จะกลายเป็นต้นหนาวแล้วเนาะป้อแม่พี่น้องดูแลรักษาสุขภาพกันตัวมันออกกำลังกายกันตัวนะครับเนาะคลิปนี้ Tomza Panning Show ก็ต้องขอตัวลำลาป้อแม่พี่น้องไปก่อนปะกันคลิปหน้าครับกราบสวัสดีครับผม